สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านเปลี่ยนท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ ท่านผู้บริหารคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยประสบกับความผันผวนมาโดยต่อเนื่องนะครับ ทั้งที่มาจากปัจจัยภายนอกและก็ปัจจัยภายในประเทศ ถึงแม้ในช่วงระยะหลังนี้เศรษฐกิจไทยจะมีทิศทางที่ฟื้นตัวดีขึ้น และความผันผวนจะลดลงบ้าง แต่การฟื้นตัวก็ยังไม่กระจายตัวไปทุกภาคส่วน และก็ยังมีความเปราะบางอยู่มากนะครับ จริงอยู่ที่การประคับประคองเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นพายุคลื่นลมในระยะสั้นไปได้เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่การมุ่งเน้นเฉพาะที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสั้นๆ อาจจะทำให้เราละเลยปัญหาที่ใหญ่กว่าและหนักกว่า นั่นก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทย ที่นับวันจะแสดงอาการออกมากขึ้นเรื่อยๆ หากเราย้อนกลับไปมองพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยในอดีต ตลอดหลายทศวรรษนับตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เศรษฐกิจไทยเคยขยายตัวได้สูงถึงร้อยละเจ็ดถึงแปดต่อปี ยกระดับจากประเทศยากจนมาเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ประชาชนคนไทยมีรายได้ที่ดีขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่นับตั้งแต่จุดเปลี่ยนภายหลังวิกฤตเศรษฐกิจไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยลดต่ำลงมาอยู่เพียงร้อยละสามถึงสี่ต่อปี จนดูเหมือนว่าจะกลายเป็น New Normal หรือสภาวะปกติใหม่ของอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจไปแล้ว รายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนไทยที่ในอดีตเคยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสามารถไล่ตามและแซงหน้าประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศ มาจนบัดนี้เป็นเวลากว่าสองทศวรรษแล้ว ที่รายได้เฉลี่ยของไทยยังคงวนเวียนอยู่เพียงประมาณหนึ่งในห้าของรายได้เฉลี่ยของสหรัฐอเมริกา และถูกหลายประเทศที่เคยถูกที่เคยตามหลังเราแซงหน้าไปแล้ว ภาวะเช่นนี้หลายคนเรียกว่าเป็นอาการของการติดกับดักรายได้ปานกลาง หรือที่นักเศรษฐศาสตร์มักจะเรียกว่า middle income trap และสะท้อนให้เห็นว่าการชะลอลงของเศรษฐกิจไทยในระยะหลังนี้ ไม่ใช่เป็นแค่เพียงปัญหาวัฏจักรเศรษฐกิจในระยะสั้นเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่บ่งชี้ถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยที่หยั่งรากฝังลึกมานาน และไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างในหลายจุด ทั้งในด้านการขาดการลงทุนมาเป็นเวลานาน ความล้าหลังของเทคโนโลยีการผลิต การขาดแคลนแรงงานทักษะสูง ความด้อยคุณภาพของระบบการศึกษาไทย ความอ่อนประสิทธิภาพของระบบราชการ รวมไปถึงความขัดแย้งในสังคม ที่ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากระบบเศรษฐกิจที่มีความเหลื่อมล้ำสูง ปัญหาเชิงโครงสร้างเหล่านี้สั่งสมมาเป็นเวลานาน ไม่สามารถแก้ไขได้ในเวลาอันสั้น และไม่สามารถดำเนินการได้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรม มีการทำงานเชิงรุกเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยหลุดจากการติดหล่มเชิงโครงสร้างในด้านต่างๆ และปลดล็อกเศรษฐกิจไทยให้สามารถก้าวข้ามไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืนได้ ผมอยากจะขอย้ำว่าสิ่งที่เราควรมุ่งเน้น <coughs> คือการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งมีความหมายที่กว้างและลึกกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจมาก แน่นอนว่าความกินอยู่ที่ดีของคนไทยย่อมตั้งอยู่บนพื้นฐานของระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ต้องเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมไทยต้องครอบคลุมถึงมิติด้านคุณภาพและการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมด้วย เพราะเศรษฐกิจที่เติบโตไปพร้อมกับช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยคนจนที่เพิ่มมากขึ้น จะเป็นบ่อเกิดของปัญหาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในสังคม ความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจ รวมถึงแรงกดดันต่อเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้สุดท้ายจะกลับมาเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ในขณะเดียวกัน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนอย่างแท้จริงนั้น ยังจำเป็นต้องอยู่บนฐานของความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นทุนสำคัญของการขยายตัวของเศรษฐกิจที่มักจะถูกละเลย ทั้งๆที่จริงแล้วทั้งๆที่จริงแล้วความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม มลพิษทางน้ำและอากาศ และภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น ล้วนแต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน และความยั่งยืนของระบบเศรษฐกิจ เกิดต้นทุนที่เราทุกคนต้องรับภาระในวันข้างหน้า นอกจากนี้ในปัจจุบันประเทศต่างๆทั่วโลกต่างหันมาให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นมากกับการส่งเสริมรูปแบบการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน หากประเทศไทยยังไม่มีกลไกและมาตรการแก้ไขปัญหาด้านมลพิษและสิ่งแวดล้อม ที่เพียงพอตามมาตรฐานสากล ก็จะทำให้ประเทศอาจเสียโอกาสในการพัฒนาศักยภาพด้านการค้าระหว่างประเทศ อาจถูกกีดกันทางการค้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกด้วย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจไทย เพื่อให้เศรษฐกิจไทยก้าวหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อีกทั้งยังรับรู้ถึงผลกระทบทางลบจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่เป็นข้อจำกัดต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้พยายามมาโดยตลอดที่จะผลักดันให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจ ทั้งภาครัฐและเอกชนตื่นตัวมากขึ้น ในการร่วมกันหาทางออกและแก้ปัญหาของประเทศภายใต้กรอบแนวคิด การพัฒนาอย่างยั่งยืน หากท่านย้อนกลับไปดูงานสัมมนาวิชาการประจำปีของธนาคารแห่งประเทศไทย ในช่วงสามปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในหัวข้อ วางรากฐานสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนของเศรษฐกิจไทย จนถึงปีที่แล้ว ในเรื่องเศรษฐกิจไทยกับบริบทใหม่ทางเศรษฐกิจ จะเห็นถึงการหยิบยกหลายประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง <coughs> อันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาว ทั้งในด้านการค้า การเงิน การคลัง โครงสร้างแรงงานและประชากร รวมไปถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ธนาคารแห่งประเทศไทยมุ่งหวังจะจุดประกายความคิด ประสานความร่วมมือในการเดินหน้ายกเครื่องเศรษฐกิจไทยอย่างจริงจัง จากทุกฝ่ายที่มีบทบาทรับผิดชอบ และทุกคนที่มีความห่วงใยในอนาคตของประเทศ ในวันนี้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาวิชาการที่เป็นอีกหนึ่งความพยายามร่วมกันผลักดันการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว งานสัมมนาในวันนี้มีหัวข้อว่า โมเดลใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยระยะสามปีภายใต้ความร่วมมือระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์รูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยที่ผ่านมา เพื่อสร้างความเข้าใจว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาอะไร ทำไมต้องคิดใหม่ ทำใหม่ และเพื่อนำเสนอแนวทางใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และจัดการกับปัญหาเชิงโครงสร้างในทั้งสามมิติที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ผมได้กล่าวถึงข้างต้น อันได้แก่ การขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน การกระจายรายได้ และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม บัดนี้โครงการวิจัยดังกล่าวได้ดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ จึงเป็นโอกาสดีที่เราจัดงานสัมมนาในวันนี้ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในวงกว้าง จากทั้งนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาร่วมให้ความเห็นบนเวทีแห่งนี้ รวมถึงทุกท่านที่มาร่วมสัมมนาในวันนี้ด้วย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณครับคณะผู้วิจัยที่ได้มุ่งมั่นผลิตผลงานศึกษาที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจไทยในอนาคต ขอขอบคุณท่านวิทยากร ผู้ร่วมเสวนาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจมาร่วมงานกับเราในวันนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอภิปรายในเวทีวันนี้จะนำไปสู่การสร้างวิสัยทัศน์ร่วม และสร้างแรงผลักดันเชิงบวก ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนของคนไทย ขอบคุณครับ